2มิวสิกวิดีโอ ลูกแก้ว สมบัติเจริญ ทายาทรุ่น 3 ครูสุรพล ใช้ AI ผลิต 100% วงการเพลงไทยกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทคโนโลยี AI กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ล่าสุด ลูกแก้ว สมบัติเจริญ ทายาทรุ่นที่ 3 ของครูสุรพลสมบัติเจริญ ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ หัวใจไม่เล็กอีกแล้ว พร้อมมิวสิกวิดีโอที่ผลิตด้วย AI 100% สร้างความฮือฮาให้กับแฟนเพลงและวงการเพลงไทย การเปลี่ยนแปลงของลูกแก้ว ลูกแก้วได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงแนวเพลง จากลูกทุ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของครอบครัว มาเป็นร็อกยุค 90 การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แสดงถึงความกล้าหาญของลูกแก้ว ในการก้าวออกจากกรอบและสร้างสรรค์ผลงานใหม่ ที่สะท้อนตัวตนของเธอในปัจจุบัน ซิงเกิลหัวใจไม่เล็กอีกแล้ว จึงเป็นการแสดงถึงการเติบโตและความกล้าในการเปลี่ยนแปลงของลูกแก้ว พร้อมกับการร่วมงานกับนักดนตรีชื่อดังอย่างพี่หมูคาไลโดสโค ที่ทำให้เพลงนี้มีความพิเศษยิ่งขึ้น AI ในวงการเพลงไทย การใช้ AI ในการผลิตมิวสิกวิดีโอ นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในวงการเพลงไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ AI 100% ในมิวสิกวิดีโอ หัวใจไม่เล็กอีกแล้ว แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยี AI ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ และความสามารถในการสร้างสรรค์ภาพที่สวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการออกแบบภาพ และการเคลื่อนไหวของตัวละครในวิดีโอ ซึ่งช่วยให้ได้วิดีโอที่ไม่ซ้ำใคร และแสดงถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ มาผสมผสานกับศิลปะดนตรีได้อย่างลงตัว มุมมองของชาวเน็ต อย่างไรก็ตาม การใช้ AI ในวงการเพลงไทย ยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นศิลปะ บางคนมองว่า AI เป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยในการสร้างสรรค์ผลงาน แต่บางคนมองว่า AI อาจจะเข้ามาแทนที่ศิลปินในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ AI สามารถสร้างสรรค์ผลงาน ที่ใกล้เคียงกับผลงานของมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ สรุป การเปลี่ยนแปลงของลูกแก้ว จากแนวเพลงลูกทุ่งมาเป็นร็อก รวมทั้งการนำ AI มาสร้างมิวสิกวิดีโอ ได้แสดงถึงการเติบโตและความพยายามที่จะท้าทายขอบเขตเดิมๆของศิลปินไทย มิวสิกวิดีโอ หัวใจไม่เล็กอีกแล้ว ไม่เพียงแต่จะเป็นการทดลองใช้เทคโนโลยีใหม่ แต่ยังเป็นการแสดงถึงการปรับตัวและความทันสมัยของศิลปิน ในยุคที่เทคโนโลยีกลายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ผลงาน